เคยเจอปัญหา เวลาเราลงแปลงเกษตรบ้างไหมครับ เราจะพบสิ่งมีชีวิตเยอะนะครับ มากมายไม่ว่าจะเป็นมด เป็นผักเป็นอะไรก็แล้วแต่เนาะ แต่พอเราเจอปุ๊บเนี่ย บางทีเราก็เจอสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เราไม่เคยเจอหรือไม่รู้จักมาก่อน เราก็ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่า สัตว์พวกนี้มันมีความสัมพันธ์ในระบบนิเวศยังไงบ้าง และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่ายังไงบ้างครับ AI ตัวนี้ที่สร้างขึ้นมาก็ชื่อว่านักสืบนิเวศนะครับ เราก็เริ่มต้นจากการอัปโหลดข้อมูลเข้าไปเนาะปึ๊บ ใส่ข้อมูลสักนิดนึง แล้วเราก็ กด เขาก็ตอบว่าเป็นผักสลัดคอสเนาะ อยู่ใน Kingdom Plantae นะครับ อยู่ในวงของทานตะวันนะครับ แล้วก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไร เราไปเจอจิ้งหรีดเนาะ run เข้าไป นึงแล้วก็ run ต่อไป เนี่ยก็พิมพ์คำว่าสร้างไดอะแกรมเลย ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยเนาะ ก็จะมากินใบนะครับ ส่วนจิ้งหรีดเนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารของแมลงป่อง เมื่อแมลงป่องตายปุ๊บก็จะกลายเป็นปุ๋ยสำหรับผักต่อไปอีกทีนึง
จุดขายก็คือเป็นแบบอะไรครับ อร่อยนะ
Customer Segment นะครับ ให้เราก็เริ่มต้นจากการเขียน prompt ก่อนว่า Pain Point หรือ Gain Point ของสินค้าที่เราต้องการเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ช่วยหาเรื่องของ Opportunity Map ให้หน่อยเนาะเขา ChatGPT เขาทำการวิเคราะห์มาว่าความเป็นไปได้ของ Customer Segmentation ของสินค้าตัวนี้เป็นยังไง เขาก็จะแบ่งไปเป็น Gen Z เป็นยังไงนะครับ กลุ่มที่เป็นเรื่องของ Urban Millennial Professional เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เชิงพฤติกรรม แล้วก็ gain และ gain point เป็นยังไงบ้าง ตรงนี้จะเป็น information สำหรับการนำไปสู่เรื่อง การหาความต้องการของลูกค้าชัดเจนยิ่งกว่าเขานะครับ เราก็จะเนี้ยมาสู่ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มันตอบโจทย์ ได้อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็อยากรู้ไหมว่า customer journey ของกลุ่มนี้เขาใช้ชีวิตที่ไหนอยู่อย่างไร เราก็จะได้ทำเรื่องของ market funnel ได้ถูกต้องเนาะ แล้วก็สามารถสร้างการรับรู้ให้ตรงจุดมากขึ้นกว่าเก่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เรานำมาใช้ในเรื่องการ พัฒนา และหาความต้องการลูกค้าแล้วก็
เรียนสาขานี้นะคะ ก็ได้หมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องการใช้ AI คือได้ใช้ทุกอย่างเลยคือแบบเลิศความรู้แค่ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนนะคะ ในห้องเรียนก็มีให้คุณได้ มาค่ะมาดู
ไม่ได้สอนให้เรียนแข่งขันอย่างคลั่งบ้าไม่ได้สอนคิดบ้า
ภาพแบบภาพยนตร์เลยให้มีความสมจริงขั้นสุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ว่าเป็นคนเหนือคน
เราก็ต้องพยายามบรรยายทุกอย่างให้มีความละเอียด
จบเห็นแก่ตน แต่งงานสืบพันละตา
ม ให้ส่วนข้อจำกัดเนาะ จะมาช่วย
ย
prompt
ไม่ได้สอนให้โกงให้กลอกเล่ง
นะครับ งานเนาะ เพราะว่าเราจะ
ไม่ได้สอนว่าเป็นเทวดา
เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ
ไม่ได้สอนให้จบ
คัดลอกนะครับ
ออกมาเหยียดยามประชาชน
ตัว Gemini นะครับ เราก็เลือกตัวในหน้านี้เนาะ แล้วก็ไปหาอัปโหลด
ไม่ได้ให้ปัญญา
รูปแล้วเราก็กด prompt จากตัว
เอาไว้คดโกงสังคม
ที่เราไปใช้ ChatGPT ในการสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็กดตัว
มหาลัยสอนไว้ให้เรา
ส่งไปเลยครับ render ไปเลย เรารอลุ้นนะว่าจากภาพนี้จะเป็นยังไง
เป็นข้าประชาชน
ภาพออกมาก็มีความสวยงามดูน่ากินนะครับ แผนธุรกิจก่อนที่จะมือปฏิบัติที่บ้านของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ supply chain ทั้งระบบว่ามันมีจุดอ่อนและจุดแข็งอะไรบ้าง กลุ่มลูกค้าเนี่ยเขามีปัญหาอะไรแล้วเขาต้องการอะไร เราจะเอา สินค้าเกษตรพวกนี้หรือค้าไปขายยังไงในพื้นที่ เราก็ต้องมีเครื่องมือทางการตลาดออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น SWOT Analysis Five Force Model แล้วก็แผนการตลาด 4P ออกมาด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับประมาณการรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นเนาะว่า ใช้เงินต้นทุนเท่าไหร่นะมีรายรับเข้ามาช่วงเวลาไหน และจะมีจุด คืนทุนช่วงเวลาไหน ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นการใช้เวลามาก แล้วก็นักศึกษาไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยก็จะมีการแก้แล้วแก้อีกนะครับหลายๆครั้ง วันนี้ก็เลยเสนอทางออกหรือทางแก้ให้กับนักศึกษา โดยออกแบบ AI Code เฉพาะเกษตรที่เน้นคุณค่าเนาะวิเคราะห์ supply chain ทั้งระบบทำ BMC นะครับ แล้วก็วางแผนการตลาดพร้อมลงไปเนาะ ก่อนนะครับ เพื่อให้เราเห็นไอเดียเป็นคร่าวๆว่า กรณีศึกษาที่พูดถึงเกษตรที่เน้นคุณค่าเขาทำอย่างไรบ้างนะครับก็หยิบยกกรณีของวัชระพงษ์ฟาร์มมาเนาะเขาก็คือเนื้อไก่รสชาติดีมีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติสะอาดปลอดภัยตรวจสอบได้ ก็แสดงตาราง9ช่องไหม อันนี้มาให้นะครับ ก็ตั้งแต่ก่อนเลี้ยงเลยเนาะก็สื่อสารกับการตลาดเนี่ยอาหารไก่จากธรรมชาติเพื่อเนื้อและไข่ที่คุณวางใจได้ ต่อชุมชนแล้วก็สุขภาพของผู้บริโภคนะสังเคราะห์มาให้ว่าผลิตชนิดชัยนี้ปลอดสารและมีคุณค่าทางยาวิทยาศาสตร์คือใช้ความรู้การเลี้ยงไส้เดือนเชิงระบบ นะครับแบบวิทยาศาสตร์เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่าเศรษฐศาสตร์ไป รูป solution ก็เป็นจินจูฉ่ายปลูก สารบำรุงปอดนะครับจากดินที่ฟื้นด้วยไส้เดือนนะครับ เดี๋ยวเขาจะดึงมาเป็นซับในเรื่องของตัวไม่สารแข็งเคมีเติบโตดีแล้วก็สุขภาพผัก นะครับออกไป ชีววิทยาของไส้เดือนนะครับ เวลาเราจะแปลเป็นค่าสื่อสารการตลาดเราจะพูดว่าดินหอมเพราะไส้เดือน ผักเลยหอมโดยธรรมชาติอะไรจะได้ภาพครบถ้วนกระบวนความเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมาย แผนเกษตรเน้นคุณค่า BMC Supply Chain แล้วก็การแปลวิทยาศาสตร์เป็นคุณค่า